มสเราเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าหลายครั้งแล้วที่เราไปร่วมงาน แต่ว่าครั้งนี้ค่ะขอเชิญชวนชาวมมสเองรวมไปถึงชาวจังหวัดมหาสารคามที่จะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับนะคะ ในส่วนของการสัญจรไปมาการจราจรทั้ง 7 วันที่เกิดขึ้นในมหาสารคามอาจจะมีการติดขัดบ้าง เราทุกคนจะได้แสดงความมีน้ำใจในการใช้เส้นทาง หรือบางท่านที่มาจากต่างจังหวัดอาจจะไม่ทราบเส้นทางก็ได้เราจะได้ช่วยกั่นบอกเส้นทางกันด้วย
ใช
ต้องบอกว่าอ่ะทะเบียนแปลกๆมาแล้วต้อง
ค่ะ <chuckles>
เข้าใจเลยว่าในช่วงนั้นเราจัดงานกีฬานะคะต้องมีน้ำใจช่วยกันในช่วงนั้นค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะวันที่ 3 กันยาที่จะถึงนี้เราจะมีงานแถลงข่าว เกี่ยวกับการจัดงานปูแป้งเกมครั้งที่ 36 นี้นะคะ ก็เชิญชวนติดตามกันได้โดยเฉพาะทางหน้าเว็บไซต์ค่ะ ที่ www.sathit.msu.ac.th/ปูแป้งเกมนะคะ ก็ฝากกันไปด้วยค่ะ เอาล่ะนี่ก็คือเสียงของชาวมหาวิทยาลัยมหาสารคามทั้งสองท่านค่ะ ที่ได้มาพูดคุยเรื่องของกิจกรรมดีๆ ในช่วงบ่ายแบบนี้กับ Voice of MSU ของเราทาง MSU Channel นะคะ หลายช่องทางมากเลยที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าทีวีนะคะ
อืม
ก็ติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ Voice ของเราทั้งสองท่านว่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตฝ่ายประถม และก็ฝ่ายมัธยมที่มาร่วมรายการค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะรายการ Voice of MSU ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
Voice of MSU.